ดีพี่น้องเอ้ย สวัสดีพี่น้องป้องป่ายสุผู้สุคนจ้า ทักทายยามบ่ายจ้า <laughs> เข้าป่าเห็ดอีกแล้วทุกคน มัวแต่หาเห็ด หาเห็ดจนลืมเวลา มาดูเวลาอีกทีบ่ายโมงแล้วจ้า หาเห็ดก็พอได้กินพี่น้องอันดิ นี่จ้า เห็ดปวกกับเห็ดทั่วไปจ้า นี่ พอได้กิน ว่าจะเลาะกลับแล้วล่ะจ้า เพราะว่าจะต้องไปดูแลคุณยาย เลาะออกไปเผื่อเจอเนาะ เผื่อเจอเผื่อได้ เห็ดปวกก็ได้แจวหนึ่ง ไม่ได้รวมเห็ดอันหัวเพียง ไม่ได้รวม เห็ดปวกจิกเนาะ เห็ดปวกจิกต่างหากได้ประมาณหนึ่งแจวนี่แหละ ตรงนี้เขาหาเห็ดก่อ จะเลาะกลับแล้วแหละจ้า อืม ตรงไหนเขาก็ไปทุกที่แล้วล่ะ แต่ว่า เรามาเราก็ต้อง เลาะไปเนาะ เผื่อมันได้ โอ้ย มีแต่ เขาเอาหมดแล้วพี่น้องเอ้ย เขาซาเอาไปหมดแล้ว ไม่เห็นเลย ไม่มีเห็ดเลย มีเห็ดทั่วไปแล้วก็เห็ดปวกนิดหน่อยพอได้ เอาไปทำกับข้าวจ้า อืม คนหลายก็เห็ดจ้า คนหลายก็เห็ดจ้าพี่น้องเอ้ย กำลังเลาะออกเมือจ้า เลาะไปห้าได้สะดอกห้าเพาะ ห้ารอตาเพิ่นเนาะ ห้าเทื่อเพิ่นเอาโบเบิร์ดกะ เป็นของเราใช่ไหม ผมไปกับยันไม้แทงตาเนี่ย เบิ่งทางแน่จะสิเบิ่งโทรศัพท์แน่ แต่เก้าเฮ็ดปวกตาบเลาะน้ำมูนี่เพิ่นออก ปีนี้ยังบ่เห็นเนี่ยค่ะ เลาะทางเที่ยวนี่แม่นเบิดเห็ดปวก เห็ดปวกเพิ่นออก แต่ว่าเพิ่นยังบ่ออกนี่เพิ่นออกออกเป็นหม่องออกเป็นหม่องไป บ่ได้ออก หม่องไหนเคยออกก่อนเพิ่นก็ออกนะคะ แถวน้ำมันนี่นี่แม่นเบิดนี่แต่ยังบ่ฮอดมือเพิ่นออก คือว่าแหละเนาะจ้ะบ่ได้มานั่งจดมือบ่ได้มานั่งจดวันที่ว่าเพิ่นออกวันที่เท่าใด มาพอกะจังได้กินเนาะค่ะ ว่าสิบ่มานั่นแหละค่ะโอ๊ตบ่ได้ เพิ่นซ่าว่าได้เห็ดปวกเขาก็ได้อีหลีค่ะ เขาเจ้าก็ได้อีหลีเห็ดปวกนะ โอ้ รอดเพิ่นเด้อพี่น้องรอดพุ่มก่อน <laughs> หกขนาด เจ้าของเพิ่นก็เฒ่าแล้วค่ะ เพิ่นบ่ได้มาถางแต่เก่าเพิ่นมาถางกับลูกไผ่เพิ่น มันเฒ่าแล้วเพิ่นก็บ่ได้มาถางมันก็เริ่มรกอีกแล้วค่ะนี่ ปีกายนี่แปลนแปลน ปีนี้รกอีกแล้ว เอาคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆที่รับชมจ้า